Sang Som คนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก Sang Som
แถลงข่าว ท่านสื่อมวลชนนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนะครับผมในนามของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชนนะครับโดยผลิตภัณฑ์ Sang Som นะครับ มีความยินดีนะครับที่จะ ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับในงานแถลงข่าวของ Sang Som Six Red Open นะครับ จริงๆงาน Sang Som Six Red Open นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับนะครับนะครับผมขอเท้าความกลับไปว่า เมื่อสักสองปีก่อนจัด Sang Som Six Red นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกนะครับ World Grand Prix นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นรายแรกๆของโลกก็ว่าได้นะครับที่จัดการแข่งขัน Six Red ขึ้นนะครับ การแข่งขันสองปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการต้อนรับ นะครับได้รับการยอมรับนะครับจากทาง ผู้เกี่ยวข้อง นะครับจากทางผู้บริโภคนะครับ มากมายนะครับและกระแสตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นอีกทีนะครับในปีนี้เช่นกันนะครับในเดือนกรกฎาคมปีนี้เนี่ยก็จะมีการแข่งขัน Sang Som Six Red World Championship เลยครับทาง Sang Som ทางสมาคมคิดกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก่อนหน้าที่เข้าการแข่งขันใหญ่เนี่ยทำไมเราไม่จัดงานซึ่ง จะทำให้นะครับโต๊ะสโมสรทั้งหลายจากทั่วประเทศเนี่ยมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมกันในงานนี้มากขึ้นนะครับนี่คือที่มาของงาน Sang Som Six Red Open ในวันนี้ครับ ซึ่งการแข่งขันนะครับเราจะจัดทั้งหมดเนี่ยอย่างที่คุณสาธรพูดนะครับคือมีทั้งหมดเนี่ยกระจายทั่วทั่วทุกภูมิภาคแปดจุดนะครับจะมีผู้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ย มากมายเข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับที่สุดของที่สุดแล้วเนี่ย จะมีผู้ที่ได้เป็นแชมป์เนี่ยนะครับ เรามีเงินรางวัลเตรียมไว้ให้นะครับ หนึ่งแสนบาทแล้วในขณะเดียวกันนะผู้ที่เป็นแชมป์เนี่ยก็สามารถนะครับ มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขัน Sang Som Six Red World Championship ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับแน่นอนนะครับว่ามาตรฐานการแข่งขันกฎกติกามารยาททั้งหลายเนี่ยนะครับ ระดับสากลทั้งหมดเพราะว่าทางสมาคม จะเข้าไปดูแลเรื่องการแข่งขันทั้งระบบนะครับจะไม่ใช่ว่า เล่นกันเองอะไรกันเองไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราพูดในขณะนี้เนี่ย มันจะเกิดการสร้างกระแสให้เกิดขึ้นของงาน Sang Som Six Red ที่เกิดงานใหญ่ขึ้นในเดือนกรกฎาคมเราหวังว่าการจัดการแข่งขันในรูปแบบแบบนี้เนี่ยซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ น่าจะสร้างกระแสได้น่าจะสร้างความนิยมได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีให้กับเยาวชนนะครับ นักกีฬานะครับ วงการกีฬาบ้านของเราเนี่ยให้มีความคึกคักขึ้นเป็นอีกหนึ่งกีฬาของประเทศไทยนะครับ
มีโอกาสจัดการแข่งขัน สนุกเกอร์ Sang Som Six Red Open สองพันสิบ ในครั้งนี้นะคะ การจัดการแข่งขันในครั้งนี้จะจัดขึ้นในระหว่างเดือนเมษาถึงกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยจะแข่งขันทั้งหมด แปด สนามนะคะ ใน แปด จังหวัด และในแต่ละสนาม ก็จะรับผู้เข้าแข่งขันอยู่ประมาณ หกสิบสี่ ท่านนะคะ
ท่าน ก่อนอื่นผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า จริงๆแล้ว การที่ แสงโสมจากสนุกเกอร์หกแดงขึ้นมาเนี่ย ผมว่าเป็นการต่อยอดให้กับสมาคมสนุกเกอร์ในการช่วยกันดูแลแล้วก็ เสริมนักกีฬาขึ้นมาทดแทนทีมชาติ การแข่งขันกระจายไปตามต่างจังหวัดเนี่ยครับ
ไอการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ที่จีนเนี่ยนะครับ หกแดงนี่ มีหญิงเดี่ยวและหญิงทีม นะครับแข่งขัน แล้วก็เรามีโอกาสมากนะครับที่จะเหรียญ ที่ นักกีฬาหญิงของเราเนี่ย จะได้มีโอกาส ทดสอบ จังหวัดนี้ก็อยู่ไกลผมก็บอกว่าขอให้ขอช่วยดูกันละกัน ว่าจะต้องมีคนนำไปหรือเอารถสมาคมไปหรือแบบสนุกเพราะว่า หวังเป็นอย่างมากว่าเราจะแสดงฝีนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสไปรับไปนะครับ ผมก็อยากเรียนให้ทราบว่าที่ เราก็คงอาจจะมีการ แถลงข่าวอีกครั้งก่อนที่จะมีการแข่งขันหกแดงชิงแชมป์โลกอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่า คราวนี้ผมเชิญ World Snooker ของ Professional มาสิบ สิบหก สิบหก สิบเจ็ด คน สิบสอง คนในนั้น มาจาก Top สิบหก Top สิบหก คนของโลก
รอบในสนามที่หนึ่งนะฮะก็สามารถไปสมัครสนามที่สองที่สามต่อไปได้นะครับนอกยกเว้นแชมป์กับรองแชมป์นะครับก็มีโอกาสนะฮะเห็นได้ข่าวว่ามีผู้พี่ๆผู้สื่อข่าวจะไปสมัครด้วยนะครับ
คนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก แสงโสม
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ